สวัสดีค่ะพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับครัวคุณย่าสบายพุงใครๆก็ทำได้ง่ายนิดเดียวนะคะ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่นะคะก็คือ ใบยี่หร่าค่ะเอาละค่ะเดี๋ยววันนี้คุณย่าจะทำเมนู ไก่ผัดพริกแกงใบยี่หร่านะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีสะโพกค่ะสะโพกไก่คุณย่าใช้สะโพกหนึ่งนะคะก็ไม่ได้ชั่งนะคะว่ามันเท่าไหร่แต่เป็นสะโพกเลยค่ะสะโพกไก่สะโพกเดียวแล้วก็มีพริกแกงเผ็ดค่ะอันนี้ตำหยาบๆนะคะท่านผู้ชมหรือหาซื้อได้นะคะแล้วก็มีมะเขือพวงค่ะขาดไม่ได้เลยค่ะคือใบยี่หร่าเครื่องปรุงของเราก็จะมีน้ำตาลทรายนิดหน่อยค่ะกับน้ำปลาแค่นี้เองค่ะท่านผู้ชมง่ายๆค่ะแล้วก็มีน้ำมันนิดนึงนะคะไว้เวลาผัดเครื่องแกงค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราเข้าครัวไปทำกันเลยค่ะไก่ผัด พริกใบยี่หร่าค่ะ นะคะก่อนอื่นนะคะคุณย่าก็นำกระทะขึ้นตั้งไฟนะคะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไป นะคะประมาณนี้นิดหน่อยค่ะเพื่อเราจะทำการผัดเครื่องแกงนะคะ นี่แหละค่ะจะร้อนแรงมากเลยนะคะเห็นไหมคะเครื่องแกงคุณย่าตำเอง ก็จะออกหยาบๆอย่างนี้นะคะท่านผู้ชม เอาละค่ะเดี๋ยวเราผัดเครื่องแกงให้หอมค่ะ เดี๋ยวคุณย่าหรี่ไฟใช้ไฟกลางนะคะท่านผู้ชม น้ำพริกของเราจะได้ไม่ไหม้ค่ะ ค่ะเราผัดไปนะคะเดี๋ยวคุณย่าผัดให้หอมก่อนนะคะ เอาละค่ะเมื่อพริกของเราหอมดีแล้วนะคะ มีกลิ่นฉุนนะคะเราก็นำไก่ที่เราสับ ใส่ลงไปค่ะ ผัดเลยค่ะโอ้โหฉุนมากท่านผู้ชม เอาละค่ะเดี๋ยวคุณย่าขอผัดไก่ให้สุกเลยนะคะแล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะ เอาละค่ะพอไก่ของคุณย่าสุกนะคะคุณย่าก็จะใส่น้ำล้างครกลงไปเลยค่ะ แล้วก็ <coughs> ฉุน เอาละค่ะทีนี้เรา ก็เคี่ยวเขาไว้สักพักนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เอาละค่ะเมื่อไก่ของเราสุกแล้วงวดดีแล้วนะคะตอนนี้เราก็มาปรุงค่ะท่านผู้ชม น้ำพริกนี่ตอนที่คุณย่าตำนี่คุณย่าใส่เกลือลงไปหน่อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคุณย่าจะใส่น้ำปลาแค่ช้อนเดียวเองค่ะท่านผู้ชม อันนี้ชิมได้เลยนะคะ แล้วก็ตัดด้วยน้ำตาลนะคะคุณย่าจะใส่น้ำตาลสักครึ่งช้อน นะคะแล้วเราก็ผัดต่อนะคะเดี๋ยวเราก็มาชิม เอาละค่ะเดี๋ยวคุณย่าขอผัดต่อแล้วนะคะ เอาละค่ะเราปรุงได้รสที่ถูกใจแล้วนะคะตอนนี้คุณย่าก็ใส่มะเขือพวงลงไปเลยค่ะ บางท่านก็อาจจะใส่เป็นมะเขือเปราะก็ได้นะคะ หรือจะเป็นยอดมะพร้าว ก็ได้นะคะ เอาละค่ะ ทีนี้คุณย่าจะชอบให้มะเขือนี่สุกสักหน่อยนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้มะเขือสุกอะค่ะ ราคาท่านผู้ชมเมื่อมะเขือสุกดีแล้วนะคะ เราก็ใส่ใบยี่หร่าไปเลยค่ะ ชอบมากชอบน้อยก็ใส่ไปเลยนะคะ อันนี้คุณย่าซื้อมาตลาดนัดกำหนึ่งนะคะ 10 บาท นะคะ ตอนนี้ผักแพงมากๆเลยค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าเป็นเพราะน้ำท่วมด้วยนะคะ แล้วก็ น้ำมันขึ้นราคานะคะ เนี่ยแหละค่ะ แต่เราก็ต้องยอมเนาะ เนี่ยแหละค่ะท่านผู้ชม เอาละ บางท่านนะใส่กะทิด้วยนะคะ ก็อร่อยค่ะ แต่เผอิญคุณย่าไม่ได้ใส่กะทินะคะ คุณย่าชอบทานแบบนี้นะคะ โอเคนะคะท่านผู้ชมเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไก่ผัดพริกแกงใบยี่หร่าค่ะโอ้ยท่านผู้ชมเอ้ย เผ็ดมากๆแซ่บมากๆเลยค่ะคลุกข้าวร้อนๆนี่อร่อยอย่าบอกใครเลยนะคะเอาละค่ะขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมครัวคุณย่าสบายพุงใครๆก็ทำได้ง่ายนิดเดียว อย่าลืมทำทานกันนะคะ น้ำพริกแกงนี่นะคะ หาซื้อได้ตามตลาดทั่วไปนะคะ บอกว่าน้ำพริกแกงเผ็ดนะคะ หรือเราจะตำเองก็ได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ